ไป อย่า
อย่านะอย่าทำร้ายพ่อข้า
อย่าฆ่าชลิพร ฆ่าเขาไปเลยแสนเลย
ข้ารู้แจ้งในความจริงแล้ว ว่าท่านคือพ่อ วีรเสนเจ้าศึก มือบ้าง เท้าบ้าง ตบตีพ่อมาโดยตลอด อนันตริยกรรม อันเป็นกรรม ที่ลูกกระทำ ต่อบิดามารดา ประตูนรกขุมสุดท้าย ที่มันนามว่าอเวจี มันคงจะไม่เปิดต้อนรับข้า แต่ขอเพียงพ่อ อโหสิกรรมให้แก่ข้าสักกึ่งหนึ่ง เพื่อประตูขุมนรกขุมสุดท้ายที่นามว่าอเวจี มันยังรอ และเปิดต้อนรับข้า ท่านพ่อ
ขอโทษสิ
จริง
อภัยกันเถอะ เด็กมันไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
ลูกพ่อ
ให้อภัยก็ได้เจ้าพ่อ
กราบ เท้าพ่อ ขอ อภัย น้ำตาก็ไหล ล่วงหล่น ลูกใจเพชร ด้วยเหตุผล ลูกไม่ใช่คน ใจร้าย กว่าจะรู้สึก สำนึกตัว ก็รู้ว่าหัวมีเห่า ลูกขอโทษ กราบเท้า เอาไว้เป็นข่าว สุดท้าย ก่อนชีวิต จะปิดฉาก ขอ กราบพ่อ จาก หัวใจ
ขอโทษสิ
น่าปลื้มใจ พ่อลูกรู้จักกันแล้ว
ทอกเท้า น้ำตา มันไหล
เจ้ารู้แก่ใจ ความจริง มันคือแบบบท แห่งคชสิงห์ เจ้าอย่า ตัดทิ้งช่วงท้าย พอรอด้วยใจ จดจ่อ ความรักของพ่อพังผิด ยอมมอบไว้ ด้วยชีวิต ไม่ต้องไปคิด แก้ไข เมื่อโลกอาหำ เคยอำมหิต ถ้ารู้จักผิด อภัย
คำว่าพ่อ ลูกจะผิดยังไงก็แล้วแต่อภัยให้ลูกทุกอย่าง
พ่ออภัยทุกอย่างให้กับเจ้า
เฉลิมชัยจะสร้าง ความเด่น ให้แฟน ท่านเห็น ความดี จะสร้างศรัทธา หน้าเวที คอยอยู่ ยังไม่ ความหมาย ถ้ารัก เฉลิมชัย แล้วนายดา มีงาน ไปหา เฉลิมชัย
ขอได้รับความขอบคุณ